ออกเพลงมา 2 ซิงเกิลก็ต้องบอกเลยครับว่าสุดปังนี่สมกับชื่อเพลงซิงเกิลที่ 2 จริงๆสำหรับแรปเปอร์สาวอายุน้อยมากความสามารถมินนี่ ดนุภานะครับเจ้าตัวก็เผยว่ามันเกินคาดมากๆสำหรับกระแสตอบรับของเพลงสุดปัง ยอมรับหลังปล่อยเพลงใหม่ไปเนี่ยก็แอบห้ามแม่ไม่ให้แม่เปิดเพลงนี้นะครับเพราะว่าหลอนไม่อยากได้ยินเสียงตัวเองแล้ว คาดว่าน่าจะเกิดจากการที่ฟังซ้อมบ่อยมากไปนะครับเลยทำให้ไม่อยากได้ยินเสียงตัวเองอีกครั้ง
เราเหนื่อยอะเราแบบมันโดนแก้อะ
เออ เออ
มันฟังมันตอนซ้อมเต้นตอนถ่าย MV แล้วแบบเรากลัวเสียงตัวเองอยู่ที่บ้านน้องไม่ให้แม่เปิดนะ
เออ เออ
แม่หยุดขอร้อง
เหมือนเราหลอนไปแล้ว
เราไปแล้วไม่เอา
อืมกว่าจะได้ออกมาขนาดนั้น MV ปังขนาดนั้นทุกอย่างปังหมดเลยอย่างเงี้ยเราเหนื่อยแค่ไหนกับเพลงนี้ซิงเกิลนี้
สุดปังจริงๆแบบเรารู้สึกว่าหนูตั้งใจทำให้มันออกมาได้ดีที่สุดกับซิงเกิลที่2อะไรเงี้ยค่ะเราอยากตั้งใจกับทำให้แบบให้หลายๆคนเขาไม่ผิดหวังเพราะว่าเราห้ามเขาคาดหวังกับเราไม่ได้งั้นเราก็ทำให้ดีที่สุดในสิ่งที่เราทำได้อะไรเงี้ยค่ะ
อืม อืม อืมอีกอย่างหนึ่งก็คือภาษาลูนะที่เราเอาเข้ามาใช้
ใช่ค่ะ
เออมันเป็นแบบขวัญใจ LGBT ไปเลยอะกับเพลง
ขอบคุณมากค่ะ
สองเพลงแล้วนะที่มีเพลงต่อไปจะมีอีกหรือเปล่าหรือว่ายังไง
ต้องรอดูค่ะ
เออ เล่าหน่อยที่มาที่ไปของการเอาภาษาลูมาใช้มันมาจากไหนยังไง
มันคุยกับเพื่อนค่ะมิวมิว the rapper แล้วคุย
คือเราได้อยู่แล้วใช่ไหม
จริงๆพอรู้พอทราบอะไรเงี้ยค่ะแต่ยังพูดไม่ได้นี่ก็พัฒนา skill ขึ้นมาบ้างทีนี้เราก็คุยกันแบบเอ๊ะถ้าเพลงแรปเนี่ยหรือว่าเพลงที่เราจะทำออกมาเนี่ยมันมีภาษานี้ก็คือ work นะอะไรเงี้ยค่ะก็เลยเอาลองมาทำดูในเพลงเดียวอะไรเงี้ยค่ะเราคุยกันแล้วก็จุดประกายไอเดียขึ้นมา
แล้วจนตอนนี้กลายเป็นเอกลักษณ์เพลงเราไปแล้วสำหรับภาษานี้ ที่จะต้องมีหลายภาษาหลายภาคหลายอะไรมารวมกัน
ยินดีมากค่ะยินดีมากเป็นเรื่องของความหลากหลายในการใช้ภาษา
อืม
แต่จะลองดูบ้างบางเพลงอาจจะมาเป็นแบบว่าพูดคำเดียวทั้งเพลงแบบง่วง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 เงี้ยไปเฉยๆใช่ค่ะ
เออ เออแล้วแต่เนาะแล้วแต่อารมณ์ที่มันจะมา
ขอบคุณที่ติดตามรายการ Entertainment Day นะครับ ทางช่อง TrueInsideHD เรายังมีคลิปดีๆแบบนี้อีกมากมายครับ ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยแหละครับ รวมถึงติดตามสดๆ ก็ได้เหมือนกันที่ Facebook Fanpage ของ TrueInsideHD และเราก็ยังมีโซเชียลมีเดียอีกหลากหลายช่องทางฮะสามารถคลิกได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ